เพราะเวลาคือกุญแจสำคัญ สู่เป้าหมายทางธุรกิจที่ไม่ควรพลาดแม้เสี้ยววินาที GPSiAM ผู้นำด้านธุรกิจอุปกรณ์ติดตามยานพาหนะ พร้อมกล้องวงจรปิดติดรถยนต์ เริ่มก่อตั้งในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนาน พร้อมทีมวิจัยและพัฒนาให้บริการลูกค้าอย่างมืออาชีพ จนเป็นที่ยอมรับจากทั้งภาครัฐและเอกชน พร้อมดูแลคุณในทุกเส้นทาง ด้วยเครื่องติดตาม จี พี เอส Tracker รุ่น ไอ ดี ห้า รองรับระบบ สี่จี รับสัญญาณได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ รวดเร็ว แม่นยำ รับประกันตัวเครื่องตลอดอายุการใช้งาน รองรับทุกไลฟ์สไตล์การทำงานด้วยโปรแกรม Tracking System ผ่านแอปพลิเคชัน GPSiAM บนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกรูปแบบ ให้คุณสามารถเช็คสถานะงาน สั่งงานและดาวน์โหลดรายงานบนมือถือได้จากทุกที่ ทุกเวลา เพียงแค่ปลายนิ้ว คุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหว สามารถสร้างขอบเขตการเดินทาง และเพิ่ม พี โอ ไอ หรือสถานที่เฉพาะคุณได้เองโดยไม่จำกัด เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ทั้งผู้ใช้งานและพนักงานขนส่ง ด้วยระบบจ่ายงานออนไลน์ พร้อมระบบยืนยันการขนส่งโดยอัตโนมัติ และมีระบบแจ้งเตือนทันทีเมื่อรถออกนอกพื้นที่ ส่งไปยังผู้ใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส แบบเรียลไทม์ ลดโอกาสผิดพลาดได้อย่างทันท่วงที หมดห่วงเรื่องงานบริหารจัดการระบบขนส่ง และการบริหารจัดการทรัพยากร ทั้งภายในและภายนอกองค์กร ได้ครบทุกมิติ ด้วยระบบ ที เอ็ม เอส จัดการขนส่งรอบวงจร ผ่านโปรแกรม Fleet Management ที่ออกแบบมาเพื่อเป็นมือขวาทางธุรกิจอย่างแท้จริง เสมือนเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยลดต้นทุนที่ไม่จำเป็นได้กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ยของผู้ใช้งาน อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือช่วยวางแผนบริหารจัดการระบบซ่อมบำรุง พร้อมการแจ้งเตือน บันทึกประวัติรายงานค่าใช้จ่าย หมดปัญหางานตกหล่น ลดขั้นตอนการทำงาน และลดการใช้เอกสาร สามารถส่งออกรายงานในรูปแบบ พี ดี เอฟ และ Excel รวมถึงช่วยควบคุมต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัดตอนกลโกงค่าน้ำมันด้วยอุปกรณ์วัดระดับน้ำมันที่สามารถตรวจจับปริมาณน้ำมันได้อย่างแม่นยำ ลดโอกาสทุจริต เทียบบิลใบเสร็จกับเส้นทางการใช้รถได้แบบเรียลไทม์ แจ้งเตือนทันทีเมื่อพบความผิดปกติของระดับน้ำมัน ทำให้การตรวจสอบต้นทุนน้ำมันเป็นเรื่องง่าย และสะดวกต่อการวางแผนจัดการค่าใช้จ่ายได้จริง สามารถเลือกดูประวัติย้อนหลังได้มากกว่า สาม ปี มั่นใจได้ว่าข้อมูลสำคัญจะถูก backup และจัดเก็บอย่างปลอดภัย ยกระดับการบริการที่ล้ำไปอีกขั้น ด้วยกล้องวงจรปิดติดรถยนต์ Hikvision ระบบ เอ ไอ และ Deep Learning ที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบและวิเคราะห์พฤติกรรมคนขับ เลี่ยงโอกาสการเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน มั่นใจได้ว่าคุ้มค่าทุกการลงทุน สามารถใช้งานโปรแกรมได้เต็มรูปแบบ รับประกัน MDVR สูงสุด สาม ปี บริการติดตั้งฟรีทั่วประเทศ การันตีคุณภาพ โดยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญ รวดเร็ว ทันใจ ไม่ต้องรอ ใส่ใจทุกขั้นตอน ด้วยมาตรฐานการดูแลเดียวกัน ทั้งก่อนติดตั้งและหลังติดตั้ง ดังเจตนารมณ์องค์กรที่ว่า